สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาอยู่กันที่บ้านมณีพฤกษ์อำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ท่านดูคลิปนี้เพียงแค่1นาที ท่านไม่ต้องเสียเวลา3ปีนะคะ ในการไปงมหาวิธีดูแลสุขภาพหลังคีโมยังไงให้ฟื้นเร็วๆนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้นะคะ1นาทีเท่านั้นนะคะ คือ1เรื่องคือการกินค่ะ กินนะคะ กินอาหารครบ3มื้อค่ะ มื้อเช้านะคะ ท่านกินอาหารเช้าทุกวันนะคะ กินอาหารคลีนค่ะ ปรุงโดยไม่ใส่อะไร ผัดผักต้มจืดอะไรก็ได้ค่ะ ใส่เกลือหรือก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยพอ แต่มื้อกลางวันกับมื้อเย็นฟรีสไตล์เลยค่ะนะคะ แต่ในทั้งวันนี้นะคะ ขอร้องนะคะ มีเรื่องเดียวที่ดูน่าจะยุ่งยาก คือท่านต้องทานผักผลไม้ให้ครบ5สีนะคะ ก็คือตั้งแต่สีขาว สีเขียว สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงนะคะ ท่านทำอย่างนี้เพียงแค่3เดือนนะคะ3เดือนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ถ้าท่านคิดว่ามันยากมันก็ยาก แต่วันนี้ทำให้มันเป็นเรื่องง่าย ทำแค่21วันนะคะ ท่านจะได้เป็นนิสัย แต่ถ้าทำ3เดือนร่างกายกลับมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ อย่ารอให้ใครมาบอกนะคะ ทำใจนะคะ สู้กับมันค่ะ